ใส่เยอะๆนี่ใส่หมดเลยข้าวโพดที่เป็นต้นข้าวโพด
ต้นไหน ตรงนี้
อืม อ่าไปต้นนู้นด้วยต้นนู้นด้วย กำลังเป็นนั่นเลย
ทางเหี่ยว
กำลังไม่ใช่มันกำลังจะนี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นดอกแล้วเนี่ย มันกำลังจะเป็น หน่อยก็ได้กินฝักมันตัวหน่อย กินข้าวโพดตัวทีเนี้ย โอ้ได้ย้อนขนาดพี่น้องเอ้ยเลิกโรงเรียนมา เหตุการณ์บ้านแล้ว แม่ก็ยังพามาอัน เฮ็ดเวียกอีกเนาะฮัมเนาะ
อันนี้หนอนกิน
หืม หนอนกินอะไร
กินอันนี้ต้นกระโพด เพิ่มพลังให้มัน
อืมเพิ่มพลังให้มันอ่ะมันเป็นกำลังเป็นหมอยนะเห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ย
ตอนนี้กำลังเป็นไหมเหมือนกัน
มัน นี่นี่นี่มันกำลังเป็นนี่ นี่มีนี่แล้ว
มีอะไร
นี่กำลังจะเป็นฝักไง
มันก็ฝักเหรอ
เออ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันไม่รู้
เฮ้ยต้นนี้เป็นไรอ่ะ
เออ
ทำไมมันมีรอยกัดอ่ะ
ตะกแตนกิน
เบ้อ เดินเดิน ตัวนี้ไม่กินเลยนะ
อืม
มันก็ต้องเติมเติมให้มันมีลูก
อืมป่าอะไรไม่รู้รกจังเลย โอ้
มันเดินลำบากด้วย
เออใกล้เสร็จแล้วล่ะลูกอีกไม่เยอะ โอ้ย เนี่ยไปนำทาง <laughs> แม่เป็นผู้ตัดลูกเป็นผู้ใส่ปุ๋ยพร้อมโอ้ยเดี๋ยวย้อนคักพี่น้องเอ้ย สันนะมีลูกไส้ ผู้หูผู้ดี ใส่ปุ๋ยข้าวโพดเซ้ย เราจะไปตัดยอดมันละเอาพ่อทำไมไม่ขุดไปฝั่งนู้นน่ะ ฝั่ง พอแล้วอย่าเอาใกล้ทางไหล ฟักนี่เออนี่แหละเขาเรียกว่าต้นฟัก ฟักแฟงแตงกวา นะใส่ไปเลย เนี่ยโดนยาฆ่าหญ้าตายหมดแล้วฟักแม่ ทีแรกสวยมากเลยนี่ เออ นี่นะ
อันนี้มันแมงวันตอมเลย
อืมแมลงเต่าทองมันชอบตัว ในต้นหนึ่งลูกแล้วก็ต้นนู้นแล้วก็ต้นนู้น
ตัวนี้ตายเดียว
ยัง
อืมให้พลังมัน ต่อไป
นี่โอ้เหยียบเหยียบเหยียบ
ไม่เหยียบ นี่เอาเยอะๆเลย
อืม โอ้วันนั้นแม่ปลูกกับพ่อเห็นไหมเนี่ย ติดแล้วเนี่ย
แม่แม่มีต้นฟักอีกไหม
หมดแล้วไปไปล้างมือได้ไหน
พี่ดี ใส่
ลูกใส่ยัง
ใส่เลย
เออใส่อันนั้นเจาะมันแล้วนะ
หมดแมงเจาะ
อืม บรรยากาศที่ไร่เราครับวันนี้
แมลงเต่าทอง
ป่าอ้อย
ดีคือบ่ใส่ อันนี้ยา